เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้ว ให้ท่าน Preview แบบทดสอบที่สร้าง โดยคลิกที่ปุ่ม Preview ด้านบนครับ ซึ่งระบบก็จะมีการแสดงผลให้เลือก สอง แบบ คือ หน้าจอคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือ โดยท่านสามารถทดลองตอบคำถามที่ท่านสร้างได้ เพื่อดูว่าการแสดงผลถูกต้องหรือเปล่า เฉลยถูกต้องหรือเปล่า ท่านจะลองกด Submit ดูก็ได้ครับ เพื่อจะได้เห็นว่าผู้เรียนจะเห็นอย่างไร หลังจากที่ตอบคำถามแล้ว โดยสิ่งที่ท่าน Submit ในหน้า Preview ก็จะนับเป็นหนึ่งคนที่เข้ามาทำแบบทดสอบด้วยครับ สำหรับท่านที่ใช้ Office สามร้อยหกสิบห้า จะมีเครื่องมืออ่านหน้าจอมาให้ด้วย เพื่อให้คนตาบอดสามารถทำข้อสอบที่มีสมการคณิตศาสตร์ได้ครับ Preview เสร็จแล้วกด Back กลับมาที่หน้าแก้ไขแบบทดสอบครับ เมื่อตรวจสอบแล้วว่าไม่มีข้อผิดพลาดใด ๆ ท่านสามารถเผยแพร่แบบทดสอบ และเริ่มให้นักเรียนเข้ามาทำได้ โดยคลิกที่เมนู Send ด้านบน และลิงก์ที่ขึ้นมาก็คือลิงก์ที่ท่านจะส่งไปให้นักเรียนเข้ามาทำแบบทดสอบ หรือนำไปโพสต์ไว้ในกลุ่มหรือเว็บไซต์ครับ หากท่านต้องการเป็น คิว อาร์ Code ระบบก็สามารถสร้างให้ท่านได้เลย โดยคลิกปุ่มที่ สอง นี้ครับ แล้วท่านก็เซฟหรือดาวน์โหลดรูปนี้ไปใช้ ปุ่มที่ สาม จะสร้าง iframe embedded code สำหรับนำไปฝังบนเว็บไซต์ ปุ่มถัดมาก็จะเป็นการส่งอีเมลนี้ไปให้ผู้รับทางอีเมลโดยตรง โดยใช้คำสั่ง mail to ซึ่งมันก็จะเปิดโปรแกรมส่งอีเมลของเครื่องท่านขึ้นมาครับ นอกจากนั้น ท่านก็สามารถแชร์ไปยัง Facebook หรือ Twitter ได้ครับ ส่วนตรง Share as a template หากคลิกที่ Get a link to duplicate จะเป็นการสร้างลิงก์เพื่อแชร์ให้คนอื่น สามารถนำแบบทดสอบของท่านไปพัฒนาต่อได้ โดยไม่กระทบกับแบบทดสอบต้นฉบับของท่านครับ หากท่านใช้ Office สามร้อยหกสิบห้า จะมี Options เพิ่มขึ้นมา คือท่านสามารถกำหนดให้เฉพาะผู้ใช้งานในองค์กรเดียวกันเท่านั้น ที่สามารถทำแบบทดสอบนี้ได้ โดยเปลี่ยนจาก anyone with the link can respond เป็น only people in my organization can respond ซึ่งอันนี้ท่านสามารถไปกำหนดค่าที่เมนู Settings ก็ได้ครับ และท่านสามารถแชร์ให้คนอื่นๆ ในองค์กรเดียวกัน สามารถแก้ไขและจัดการแบบทดสอบของท่านได้ โดยคลิกที่ Get a link to view and edit ซึ่งจะต่างกับอันบนตรงที่ ลิงก์อันล่างนี้ จะเป็นการอนุญาตให้แก้ไขแบบทดสอบอันเดียวกันกับที่ท่านกำลังทำอยู่นี่ครับ หลังจากที่เปิดแบบทดสอบให้นักเรียนเข้ามาทำในระยะหนึ่ง ท่านสามารถดูผลที่ได้ที่เมนู Responses โดยระบบจะแสดงจำนวนผู้ที่เข้ามาทำแบบทดสอบทั้งหมด และคะแนนเฉลี่ยที่ผู้เข้าสอบทำได้ สำหรับ Office สามร้อยหกสิบห้า ตรงคะแนนเฉลี่ยจะกลายเป็นเวลาเฉลี่ยที่ใช้ทำแบบทดสอบแทน ซึ่งอาจจะไม่ค่อยแม่นยำนัก เพราะบางคนอาจเปิดทิ้งไว้แล้วไปทำอย่างอื่นครับ อย่างไรก็ตาม ท่านสามารถดูจำนวนคนที่ตอบผิดและตอบถูกในแต่ละข้อได้ สามารถดูข้อสอบรายบุคคล หรือรายข้อได้โดยคลิกที่ Review Answers ในหน้า People ก็จะแสดงข้อสอบรายบุคคล ซึ่งท่านสามารถปรับคะแนนหรือให้ feedback รายคนรายข้อได้ แต่เฉพาะผู้เข้าสอบที่ใช้ Office สามร้อยหกสิบห้า เท่านั้น ที่สามารถดู feedback ตรงนี้ได้ครับ หน้า Questions ก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อสอบรายข้อครับ ซึ่งทุกๆหน้า ท่านสามารถสั่ง print หรือ delete ได้ โดยเลือกจากเมนูที่อยู่ตรงจุด สาม จุดนี้ครับ หรือกด back กลับมาที่หน้า Results แล้วเลือก Open in Excel ก็จะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ Excel เพื่อเอามาบันทึกคะแนน หรือวิเคราะห์ข้อสอบข้างนอกครับ ส่วนของ Office สามร้อยหกสิบห้า ก็จะมีเพิ่มอีกหนึ่งปุ่ม คือ Post Scores สำหรับเปิดให้ผู้เข้าสอบที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน สามารถดูคะแนนและ feedback ที่พิมพ์ไว้ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ ต้องยอมรับว่ายากและซับซ้อนจริงๆครับ โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ หรือวิชาอะไรก็ตามที่มีสมการคณิตศาสตร์ แต่เครื่องมือของ Microsoft Forms ก็ช่วยให้การพิมพ์สมการนั้นง่ายขึ้น ซึ่งการใช้ Equation Editor หรือ LaTeX นั้นมีข้อดีคือแสดงผลได้ชัดเจน แสดงสมการแล้วภาพไม่แตก และยังสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้พิการทางสายตาได้อีกด้วยครับ